สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับนาย Big Bang กับช่วงแนะนำเกม คลิปนี้เป็นของเกม Kritika ก็ เกมนี้มีประมาณเนื้อที่ เท่าไหร่นะ700กว่า มันเยอะเกินเหมือนกันนะ ถ้าเสียงดังก็ขออภัยด้วย มาดูกันว่า เป็นเกม แค่ไหน ก็มีทางเลือกเบื่อเกมอื่นๆ แต่เบื่อเหมือนกันนะเกมนี้รู้สึกว่าจะโหลดเยอะ หลายรอบมากเลย นี่อย่างเงี้ย ผมให้ดู เรียบร้อย ไม่มีไอเสียงดนตรี หายไปก็ขออภัยด้วย อัดลิขสิทธิ์ผมขี้เกียจอัดหลายรอบ เกมนี้ผมก็สร้างพอดูแล้ว แต่ไอที่ตัวเป็นปริศนาอย่างเงี้ย แรกๆที่คนถ้าเข้ามาสร้างไม่เข้าใจทำไมสร้างไม่ได้ต้องเล่นตัวนี้ให้2ตัวเนี้ย ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ให้ถึงเลเวล20โอ้โหผมเล่นตั้งนานเลเวล6เองเหรอ เล่นไป 7-8 ด่าน แค่นั้นเอง โอ้ยอะไรเตือนเนี่ย เกมนี้รู้สึกเตือนจะเยอะมากเลยผมรู้สึกจะรำคาญ เรียกอะไรนะเกมนี้ ยังไงอ่ะ คือแบบระบบช่วยสอน ผมโคตรไม่ชอบเลย แบบวุ่นวายทันดูดิหมุนติ้วๆเน็ตก็เร็วอยู่ ถึงไหนแล้วดูกันว่าเป็นไงบ้าง ดูสักตอนเดียว โคตรรู้เรื่องนะ อะไรเนี่ยดูดิ ผ่านเฮ้ย หน้าแผนที่โลกEP 2มาดูกัน ระบบช่วยสอนนี่ผมโคตรรำคาญเกมนี้มาก แต่เอฟเฟกต์ผมชอบนะ สูงมากแต่อย่างการ์ตูน <laughs> ด้วยความเห็นของผมนะแล้วแต่คนชอบนะครับ อันนี้ก็มีระบบ AI ด้วยนะครับเกมนี้ก็ น่าสนไม่ใช่น้อย เล่นมือดีกว่า แบบ AI แบบนี้อันนี้ผมปล่อยนะครับผมไม่เล่น แต่มันก็ดีนะแต่จริงๆถ้าเกมนี้จะมันคือเล่นด้วยมือดีกว่าผมแนะนำ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับเป็นกำลังใจด้วย สำหรับคนที่ตามฮีโร่ผมก็พยายามจะลงให้มากที่สุดแล้วกันนะ มีคนแนะนำให้ลง ยอดเยี่ยม ไอ้ซากยอดเยี่ยมแพทใหม่ ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้เล่น ลงกิจแค่ 2-3 กิจเวลยังเวลไม่ถึงชั่วโมงเลย เดี๋ยวนี้ ผมงานยุ่ง พอดีปรับตำแหน่งการทำงานด้วย พอดีเลื่อนตำแหน่ง แล้วไม่มีเวลาว่างด้วย โอ้โห ไม่พออีก เอ้ย ต้องเติมเงิน ก็ประมาณเท่านี้แล้วครับสำหรับพระ เพราะว่า ผมไม่ค่อยได้เล่น ก็ไว้เจอกันคลิปหน้า ชอบก็หาโหลดได้ เดี๋ยวผมเขียนชื่อเกมไว้ข้างล่างนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้า